นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ทำอะไรดีคะครู ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
ตีเบาๆหน่อย
หนุ่มนาข้าวรับรอง
อันนี้
เปิด
ไม่
ยังจับ
ตัวเปิดตัวเปิดตัว
ทอดทิ้ง
อ่า
นานไปอ่ะ
นานปะ
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
งั้นเอาท่อนที่เป็น บ้านอ่าเอาใหม่ตรงบ้านของพี่ทำนาเอาใหม่ เจ็ด สมมติ สมมติจอยออกมาแล้วนะครับอ่าห้าหกเจ็ดแปดอ่า
บ้านของพี่ทำนา
ปุ๊บเห็น
ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่
ใครอ่ะอืมอะไรเออตั้ง อืม
อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
อืม
บ้าบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ
อื
์
ม ส่วนตัวยุพิน
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
ข้างนอก
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไป อยากไปอยู่จังที่สมุทรสา
ตรงนี้อย่างเงี้ยเหมือนว่า อยากไปอยู่จ้างแล้วก็ค่อยค่อยแบบอันนี้เราก็ถอยหลังมาแบบเดินตามเขาว่าอยู่จ้างที่สมุทรสาคร แล้วก็เราก็ร้องส่วนพี่ว่าวอนพูดจากลัวไม่จริงปุ๊บเรางอนแบบอุ๊ยไม่สนใจเราเหรอไปเรา
ว่าวอนพูดว่ากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้า
ดูซิเขาตามมาแล้วเปล่าเดินตรงบันไดมาเออ
ว รักน้องสาวแก้มเรือ
อืม เสียโกสิ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
อืม
ข้าพี่จะไปขอไปขอ
อ๋อ
พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าหนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
หน้าข้าว
ทิ้ง
ถ้ารักน้องจริง
จริงอย่าทิ้งสาวนา
อันเนี้ยมามาแบบนี้ทำนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้งแล้วเวลาเปิดเนี่ยเราอย่าเราเล่นเนี้ยมันถ้าเห็นเราเห็นข้างหลังมันก็จะไม่เห็นเราใช่ไหมแล้วก็เห็นข้างให้เปิดข้างๆลุงนาข้าวรับรองไม่ทอดถ้ารักน้องจริงเราร้องก่อนแบบจะรักไม่ดี
รักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา
อ่าถึงจะรับรักเขาแล้วก็ค่อยแบบดึงเขาขึ้นมา เออ เดินท่อนไหนที่ทำนาปลูกข้าวเดินขึ้นมา
เดินตรงสะพานใช่ไหม
จนสะพานรักน้องสาวแกมเรือน้องกระทำนาเกลือนั่นแหละเอาใหม่รอบนึง
หนูออกมาเลยอะค่ะครูตอนแรก
ออกตอนแรกก็ออกมาอย่างนั้นครูให้ออกมาจากคนละสองข้างฝั่งแล้วกัน ออกมาพร้อมกันแล้วคือแบบมองกันแล้วว่าเราอาจจะแบบรอรถหรือว่าเราอะไรเป็น acting ไปก่อน แล้วพอเราแบบ
มองทางนี้บ้างก็ได้ ก็แบบบิดไปทางนี้ คือแบบ คือมันเป็นความรู้สึกว่ามัน